ขอต้อนรับท่านสู่รายการเฮียต้น พาโซยก่อนจะดูเฮียต้นดูน้องปลา แอล เอช Coffee พาสวยก่อนนะคะทุกคน เอ้ยร้านของหวานชื่อดังนะครับอ่าน้ำเต้าหู้เงินล้านที่อยู่อาคาร ห้างเทอร์มินอลนะคะ อร่อยมากอร่อยมากครับ นี่มาเลยแปะก๊วยมา น้ำกะทิทุกคน เฮียต้นพาโซยอันนี้เป็น กินกะเพราหมูชิ้นไข่ดาวมาแล้วมาต่อด้วย ขนมหวานที่เป็นชื่อดังที่สุดใน โคราชนะครับ อืมอร่อย น้ำกะทิไม่เหมือนของใครเลยครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาจริงๆ ลูกเดือยพุทรา ลูกชิปแล้วก็แปะก๊วย อืม สดชื่นสดชื่นนะตัวเนาะ พี่เขียวดู อืมอันนี้คือ พุทราเชื่อมเหมือนกัน ของเฮียต้นก็พุทพุทราครับแต่ว่าเป็นเป็นลูกแต่ของที่รักจะเป็นพุทราใหญ่เนาะ มีใจตรงกันสองอย่างก็คือพุทรากับลูกชิด ที่รักให้ที่รักกินแปะก๊วย โอเคไหม อืมแปะก๊วยบำรุงหัวใจบำรุงเลือดด้วยนะครับ อืมโอเค เยี่ยมอร่อยจริงๆน้ำกะทิอร่อยมากเบิ้ลก็ได้นะทุกคนไม่ว่ากัน